สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข่นะครับ พามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาเพิ่นเข้านะครับเพิ่นแบ่งปันมาแล้วในคลิปนี้นะครับ โดยเฉพาะ2สำนักนี้พี่น้องครับตัวเลขเพิ่นก็แค้นแขนดอก นะครับสำนักหนึ่งนั่น46ตรงๆงวดที่ผ่านมานะครับอีกสำนักหนึ่งนั่น58ตรงๆพี่น้องผม เป็นสำนักใดนั่นก็จังไปติดตามนำกันนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ใบนี้เพิ่นว่าใบลับพี่น้องผมนะครับ1ตุลาคม 2568 48วสันนะครับสำหรับ ใบลับใบนี้นะครับที่แดงโมแน่ใจว่าเป็นใบจริงใบแท้หรือบ่นะครับพี่น้องมีความคิดเห็นอีหยังจังใดนี่เว้าสู่กันฟังในเด้อ ใบลับนะครับ ตามมาด้วยแอดเอลานะครับเพิ่นเน้นให้380 80กับ21นะครับพี่น้องครับ ตัวเลขที่เพิ่นเน้นก็มีซ้ำนี้เนาะนะครับคันแม่นพี่น้องขึ้นมัก80นี่ก็ กันทั้งลุมน้ำในเด้อนะครับขึ้นมัก21นี่ก็กันทั้งเทิงน้ำแน่พี่น้องผม แนวทางของแอดโตก้องฟ้านะครับ38 45 47 36 27 3ตัว638 845และ647นะครับแอดโตก้องฟ้า อันนี้3ตัวเป็นพี่น้องครับ638 845และ647อันนี้เป็นล่าง13ประตูของอาจารย์ขุนเดชพี่น้อง งวดที่ผ่านมากับ8558นี่ละนะครับล่างก็ได้เนาะมี46นำในตรงๆข้างบนแต่ว่าเพิ่นว่าล่างเฮาก็สินับเอาตั้งแต่85เนาะ นะครับงวดนี้1ตุลาคม94 41 43 59 51 53 97 71 73 80 90 60และ26นะครับอาจารย์ขุนเดช แนวทาง2ตัวข้างบนชุดเต็มนะครับของอาจารย์แอดมิดภานุพงศ์ นะครับอันนี้ก็16หางพี่น้องครับ บ่ซ้ำว่าหลายเลยนะครับเป็นชุดเต็มของเพิ่นข้างบนเอาพี่น้องผู้มีความสนใจก็แคปไว้เด้อนะครับ แล้วก็ถัดมาใบนี้เป็น2ตัวบนล่างของเพิ่นนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็แข่นเนาะ4หางเท่านั้นเด้72 73 74 75พี่น้องครับ2ตัวบนล่างเด้อ1ตุลาคม อาจารย์มิตรภานุพงศ์นะครับ72 73 74 75พี่น้องครับ เอาบัดที่นี่พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของคนคอหวยเฮียจัดให้ ใบนี้เป็นข้างบนของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ1ตุลาคมนะครับ ที่แดงขยายสักก่อน วิ่ง4รอง2พี่น้อง41 43 45 47 23 24 26 27เพิ่นเน้น41พี่น้องครับเน้น41กับ27พี่น้องผมนะครับ41นี่ที่แดงก็คือพ่อเมื่อคืนนี่ไล่สดทั้งช่องตามติดชีวิตอีสานเนาะ ญาเฒ่าเพิ่นเสียงท้าย41นี่ล่ะเพิ่นฝันดีเด้ แต่เก่าคันเพิ่นเสียงท้ายแล้วเพิ่นฝันจังซี่ล่ะเลขอยู่แล้วว่าซั่น นะครับน่าสนใจได้พี่น้อง41นี่ก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นข้างบนพร้อมแม่นะครับ เอาติดตามเด้อพี่น้องนะครับอาจารย์คนข้อหวยข้างบน ถัดมาข้างล่างเพิ่นพี่น้องผม วิ่ง2รอง1นะครับวิ่ง2รอง1 9 2 4 2 6 2 8 2 4 1 0 1 2 1และก็8 1นะครับอันนี้เป็น ข้างล่างเพิ่นนะครับ แล้วก็ ถัดมานี่เป็น3โตเพิ่นพี่น้องครับนี่ โอ้เพิ่นเอา5 4 1นะครับเอาหาใส่ โอ้ตรงกันเลย3ตัวก็ตรงกันเนาะครับ5 4 1นี่แหละ ตรงกันกับพี่สาวน้องบัวเนาะเลขญาเฒ่านะครับพี่น้องครับ9 4 1 2 4 1 7 4 1 9 2 4 5 2 4 6 2 4 7 2 4 9 2 7 5 2 7 3 2 7 4 2 7และก็7 2 7นะครับเน้น2หางนี้7 2 7กับ5 4 1โอ้ นะครับมีนัยยะที่สำคัญหลายๆในหางนี้พี่น้อง เลขตรงกันสนกอสิว่านั่นนะครับพิจารณาเด้อกันขึ้นมักคือเพิ่นแบ่งปันมากก็ได้พี่น้องผม อาจารย์แอดทะเลใจเพิ่นให้ ชุดงบหน่อยมาพี่น้องครับ3ตัวหางเดียว656นะครับแล้วก็2ตัว2หาง45กับ56พี่น้องผมนะครับ45กับ56เด้อ656 45กับ56เนาะ นะครับชุดงบหน่อยของอาจารย์ทะเลใจ อันนี้อาจารย์ปุกกี้นะครับ3033 36 80 83 86 1013 16แล้วก็มี94นำนะครับเพิ่น วงกลมที่83คิดว่าน่าจะเด่นกว่าหมู่เนาะดอกจันที่1083กับ16นะครับอาจารย์ปุกกี้ คุณหญิงงามใจพี่น้องครับ999นะครับเก้าเด่นเดอร์นะครับเด่นเก้าพี่น้อง7479 94 73 34 93 3ตัว973 473 493 479นะครับเม็ดเดียว394กับ94นะครับพี่น้องครับ1ตุลาคม คุณหญิงงามใจนะครับ พาพี่น้องมาที่พ่อใหญ่วิทย์นะครับพ่อใหญ่วิทย์เบ็ดเดียว642พี่น้อง642เด้อนะครับพ่อใหญ่วิทย์ นะครับมักนำเพิ่นก็ตัดนำเนี่ยตัด64ตัด62ตัด42เนาะ64เนี่ยสิว่าเลขตัวเก่าบ่ตัดเพิ่นสิว่าบ่แม่นเด้นะครับเพราะว่าเก่าใหม่นี่เพิ่นก็เคยออกเนาะเก่าติดกันก็เคยออกให้เห็น5665นะพี่น้อง นะครับ แล้วก็ถัดมานี่เป็นข้างล่างเพิ่นพี่น้องครับ0001 2021 40กับ41เด้อนะครับพ่อใหญ่วิทย์ อาจารย์แอดพลายแก้วนะครับพี่น้องครับ1ตุลาคมวิ่งบน8และ6นะครับวิ่งล่าง1และ9เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ4ตัว1862นะครับ4ตัว1862 3ตัว862 861นะครับ2ตัวกับ62 61 19กับ14นะครับเด่นที่862 62กับ19นะครับอาจารย์แอดพลายแก้วพี่น้องผม ใบนี้เพิ่นว่าคนบ้านตากว่าซั่นขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งเด้อนะครับพอดีเห็นมาเนาะ นะครับตามสถิติงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่ามาอยู่นั่นล่ะแต่ว่าที่แดงก็บ่ได้เอามาสู่เบิ่งขออนุญาตบ่เอามาเทียบ68 63 38นะครับ683 638โอ้นี่แหละนะครับกลับไปกลับมา6เทื่อเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวก็ได้ ข้อมูลแนวทางของคนบ้านตาก อาจารย์สุมาอี้พี่น้องครับข้างบนเพิ่นเด่น0รอง3นะครับ3หางเด่นก็มู03 09 07นะครับถัดลงมาก็เป็นหางรองนะครับ43 49 47 63 69และก็67นะครับอาจารย์สุมาอี้2ตัวข้างบน แนวทางของอาจารย์ไม้เอกนะครับพี่น้องครับเด่น2 20 25 27และ28เด้อนะครับเพิ่นลงตั้งแต่วันที่17พุ่นละเนาะนะครับที่แดงพันพึ่งสิได้เอามาสู่เบิง ขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ แนวทางของแอดบุญนะครับ914 19 14และ49นะครับเพิ่นตัด2ตัวออกมาจาก3ตัวนี่แหละนะครับ แอดบุญ เด่นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์พี่น้องผมงวดที่ผ่านมาก็4เนาะนะครับ46นี่มา งวดนี้6พี่น้องนะครับ6อย่างน้อสะเด นะครับอย่าบอกว่า6 4 4 6ตัวเก่าเด้อเนาะหลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นให้เลขตัวเก่ามางวดนี้ก็ได้ แนวทางใบนี้คนล่าฝันวันดวงดีนะครับเป็นผู้แบ่งปันพี่น้อง นะครับ48 38 43 65 68 58นะครับ3ตัว438 658 883เลยก็637เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คนล่าฝันวันดวงดี นะครับอาจารย์สิริวิไลนะครับ6 5 8กับ12พี่น้องผมนะครับ สำหรับใบนี้ เอาที่แดงพาพี่น้องมาที่ สำนักนี้นะครับอาจารย์แอดอาโนงวดที่ผ่านมา46เด้อพี่น้องเด้อ ครับ46ตรงๆงวดที่ผ่านมาเนาะเลขเพิ่นก็ให้มาซ้ำนี้แหละนะครับ2ตัวทั้งเบิด4หางนะครับ งวดนี้1ตุลาคมพี่น้องครับเด่นหาเนาะ54นี่เด่นกูมูพี่น้องครับ56 57 47 3ตัว754นะครับพี่น้องครับ754เด้อ ตำแหน่งโชคลาภก็อยู่นี่แล้วนะครับอยู่หม่อง47นี่พี่น้องตำแหน่งโชคลาภเด้ นะครับงวดที่ผ่านมา46อยู่ตำแหน่งนี้คันมันเพิ่นออกหม่องเก่าว่าซั่นเถาะนะครับ เห็นเพิ่นเน้น47หม่องตำแหน่งโชคลาภนี่ก็เลยคิดพ่อสีเกตเพิ่นฟันให้เม็ดเดียว4774เด้ ตรงกันกับอาจารย์แอดอาโน่เนี่ยพี่น้อง นะครับเอานี่ก็เป็นหนึ่งใน2สำนักนะครับที่ทิดแดง พาดหัวไว้ในปกคลิปเด้อนะครับอาจารย์แอดอาโน่พี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์แอดประกอบนะครับใบนี้นะครับพี่น้องครับใบเต็มเพิ่นเนาะวิ่ง6และ7 3 6 5 6 6 8 0 7 2 4 7 6 6 3 6 5 6 6 6 8 7 0 7 2 7 4 7 6ครับใบนี้ นี่นะครับใบที่เพิ่นเน้นให้นะครับ สำนักที่2ก็คืออาจารย์แอดประกอบไปละงวดที่ผ่านมา58ได้พี่น้องนะครับ58ตรงๆงวดนี้เพิ่นเน้น072 7072กับ02เด้อ นะครับตำแหน่งโชคลาภก็อยู่หม่อง02นี่แหละเนาะนะครับงวดที่ผ่านมา58อยู่หม่องนี้ นะครับทั้งอาจารย์แอดอาโนแล้วก็อาจารย์แอดประกอบเนี่ยเพิ่นก็เน้นๆให้นะครับพี่น้องครับ ปิดท้ายที่ไม่ลองไม่รู้นะครับ293 392และก็84นะครับ29392และ84ไม่ลองไม่รู้ เอากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิป อย่ามาเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ